สวัสดีครับ นี่เราจะมาเปลี่ยนแบตนะครับ ของไม้กันสั่น ยี่ห้อ hohem นะครับ hohem รุ่น iSteady Mobile Plus ซื้อมาน่าจะเกิน สาม ปีแล้วนะครับ ซึ่งอาการของมันคือใช้ไปกันมันก็แบตจะหมดชาร์จแบตไม่เข้า รุ่นนี้นะครับไม่ค่อยมีคนที่จะถอดออกมาเปลี่ยนแบต นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะถอดออกมานะครับว่าแบตมันใช้ประเภทไหนนะครับ เราจะมาเป็นแบต hohem ตัวนี้เลยนะครับ เพราะรุ่นนี้มันน่าจะเก่าแล้วนะบางคนอาจจะมีใช้ นะครับแล้วเปลี่ยนแบตไม่ได้ทำตาม ผมได้เลยนะครับหมุนนี้ออกก่อนครับขาตั้ง ทีนี้ตรงนี้เราถอดตรงนี้ออกก่อนดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการซ่อม ที่จริงไม่จำเป็นต้องถอดหัวนี้ออกนะครับ การถอดหัวเนี่ย นะครับ ก็จะใช้ น็อตแค่สามตัวนะครับ ใช้หกเหลี่ยมตัวเล็กสุดนะครับ เบอร์เล็กสุด นี่นะฮะเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยเบอร์เล็กสุด ครับขันออกเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ผมก็หมุนออกเลยนะครับ ทั้งสามตัวมีแค่สามตัวเอง นะครับปื๊ดหมุนเลยครับ ใครมีเครื่องมือดีๆหมุนเร็วก็โอเคนะครับ ก็มีสามตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ด้านนี้ เป็นไม้กันสั่นนะครับสามแกน คำว่าสามแกนในที่นี้หมายความว่ามันจะกันสั่นได้สามแกน แกนที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ที่ผมแกนที่สอง ตรงนี้นะฮะแกนที่สามตรงนี้ครับ นะครับ ถ้าท่านถอดเป็นนะครับ ดึงแบตออกได้ มันก็สามารถที่จะซ่อมได้ อันนี้นะครับผมขันน็อตสองตัวออกผมก็ดึงออกมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่ามันจะมี ปลั๊กแบบนี้ฮะท่านดึงออกเลยนะครับปุ๊บเนี่ยมันมีสองตัว นะครับ ไม่ต้องกลัวใส่ผิดฮะนี่คือแกนของมันถูกถอดออกหมดแล้วนะฮะสามแกน จะเหลือตัวนี้นะฮะจะเหลือตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับอันอันดับแรก นี่นะฮะ <laughs> มันปิดน็อตออกมาเลยนะครับ เราต้องใช้เล็บฮะสกิดออกนะครับนี่ฮะแบบนี้ ปึงออกมาแล้วนะครับ จะมีน็อตสองตัวแค่นั้นเอง ท่านตอนใส่ก็จำให้ได้นะครับ อันนี้เป็นน็อตเกลียวปล่อย แหลมๆ อันนี้เป็นของเราเราก็ทำได้นะฮะเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นร่องเป็นรอยอะไรนะครับ อ่าทีนี้ สองตัวออกแล้วนะฮะเราสามารถที่จะง้างตัวนี้ออกได้ แต่ว่า มันจะมีน็อตอีกสองตัวฝังอยู่ในนี้นะครับอ่าตรงนี้ผมจะดึงออกนะฮะตัว นี้นะครับ ตัวโยกฮะเขาเรียกว่าเมาส์ ใช้คัตเตอร์ดีกว่าฮะใช้สกิดนิดหนึ่งเป็นร่องเป็นรอยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เราจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องถ้าไม่เปลี่ยนแล้วก็ใช้ไม่ได้นะฮะอ่าก็เนี่ยนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะดึงออกได้นะเป็นแค่กาว นะ นี่นะฮะ ถามว่าดึงเพื่ออะไรนะครับ เพื่อขันน็อตนะใช้หกเหลี่ยมเบอร์เล็กสุดเช่นเดียวกันนะครับ มีสองตัว วิธีแกะนะฮะแกะบางคนแกะไม่ได้ไม่ยอมเปลี่ยนนะฮะไปหาช่างก็ยากนะฮะเพราะว่า hohem ตัวนี้ นะครับอันนี้ก็ใส่ไว้ที่เดิมทีนี้เราก็แกะนี่ออกนะฮะ แกะมันแกะได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะแกะด้วยคัตเตอร์แล้วกัน นะตรงนี้มันจะมี เห็นไหม นี่นะฮะดูตัวด้วยด้วยนะครับดูด้วยครับ แกะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ อืมเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้นี่คือแบตนะครับแบตของ hohem ตัวนี้ นะครับแบตของ hohem ตัวนี้ ตัวนี้ท่านจะแกะออกก็ได้นะฮะไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยแกะได้หมดแล้วครับ เนี่ย ผมจะแกะออกก็ได้ครับมันเป็นปลั๊กเนี่ยมันจะแยกออกได้เลยนะครับ ทีนี้ก็คือแบต นี่เลยครับแบตเป็นประเภทแบบนี้ อ่าขนาดแบต ไอ ซี อาร์ นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ นะครับ สิบสามจุดสามสอง เอ่อ วัตต์ hour นะครับ สองพันสิบเก้า นี่น่าจะผลิตนะครับ แบตก็เป็นแบตลิเธียมนะครับเนี่ยดูจากนี้นะฮะเป็นแบตลิเธียม สองตัวประกบกัน นะฮะ สองตัวประกบกันมันจะมีปลั๊กอยู่ข้างในนะเห็นไหมปลั๊ก สามารถถอดได้นะครับอ่าผมจะถอดให้ดู ถอดยังไงครับก็ถอด ถอดนี่เลยครับ ถอดวงจรออกไอ้นี่น็อตวงจร นะครับ น็อตวงจรไว้ฝั่งนี้ ที่จริงไม่จำเป็นต้องถอดก็ได้สามารถที่จะดึงตรงนี้ออกได้เลยนะฮะเนี่ยดึงออกได้เลยนะฮะไม่ต้องถอดวงจรก็ได้ เนี่ยดึงแต่ว่ามือผมไม่ถนัดนะฮะตอนถอดท่านก็จำน็อตนะฮะว่าอยู่ตรงไหน อันนี้คือน็อตใน มีน็อตอยู่สามตัวนะฮะตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วถอดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะอิสระนะครับ ที่จริงดูเหมือนว่าทำยากที่จริงท่านทุกคนทำได้นะครับเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เนี่ย เห็นไหม เมื่อออกมาหงายแบบแบบนี้แล้วท่านก็ดึง ผมดึงนี่ดีกว่านะครับอืม ท่านต้องจำให้ได้นะฮะถอดออกมาแล้ว นี่ก็เป็นปลั๊กนะ หลุดละ อ่าทีนี้มันก็อิสระ นะครับ อิสระ นี่คือแผงวงจรนี้ฮะน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้น่าจะจำได้แล้วว่าคืออะไรเราอย่าให้หายนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปหาซื้อ แบตนะครับ มาเปลี่ยน นี่ผมดูข้างในก่อนครับแกะดู ผ่าออกเลยครับไม่นั่นไม่ต้องกลัว ผ่าออกเลยนะครับ นะท่านก็ผ่าอย่างนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหาแล้วครับ นี่เลยผ่าออกมาเลย นะครับ เพราะในตัวของมันมันก็มีบอกอยู่แล้วนะครับ ว่า ไอ ซี อาร์ สาม สามจุดเจ็ด โวลต์ หกจุดหกหก วัตต์ hour นะครับ ซื้อมาทีละก้อนแล้วมาเชื่อมต่อ นะฮะเชื่อมต่อด้วยวงจรนี้นะครับ วงจรนี้ต้องเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ เนี่ย อันนี้เป็นลบนะฮะ ลบประกบลบอันนี้ทางทางบวกนะครับ อืมทางบวกเดี๋ยวผมแกะแป๊บนึง ลบนะฮะท่านก็เอาวงจรนี้นะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อแบตสองก้อนนี้มาก่อนนะครับ ให้มีขนาด เท่ากันนี่ก็วางไว้นะครับเดี๋ยวเราก็ทำเหมือนเดิมเนี่ยครับ คั่นด้วยนิกเกิลนะครับ เราต้องเอาวงจรตัวนี้ออกขึ้นมา อันนี้ต่อลบลบแล้วก็เข้านี่นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็แกะออก มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะฮะท่านท่านรู้เรื่องไฟ นะครับ ปึ๊บ อันนี้เขาก็ทำมา มันไม่ใช่ว่า ทำมาเนียนอะไรนะฮะ อันนี้บวกเข้าบวกแล้วก็เอาบวกเข้านี่ก็วงจรก็ไป เดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวนี้นะครับโอเคครับแค่นี้ก่อน ซื้อแบตสองตัวนี้ ครับก็ได้แบตมานะครับที่ที่จะใส่เปลี่ยน ไม้กันสั่นที่รื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้เป็น แบตลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์ หนึ่งพันหกร้อย แอมป์นะครับ อันนี้ได้มานะฮะ ส่วนของเดิมมันก็ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์จะสูงกว่านะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์เช่นเดียวกัน แต่ก็น่าจะใช้แทนกันได้นะครับ อ่าไหนๆซื้อมาแล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะครับว่ายังจะใช้ได้ไหมเพราะว่าตัวเดิมนี้นะครับ ใช้แป๊บเดียวนะฮะไม่เกินห้านาทีก็ เหมือนว่าบรรจุ ไม่เต็มที่หรือว่าหมดง่าย นะครับเดี๋ยวจะลอกตัวนี้ออกมานะครับใส่กับตัวนี้เข้าไป ใช้วงจรตัวนี้นะครับใส่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลอกตัวนี้ออกก่อน วงจร ครับเราก็จะมาเชื่อม นะครับจะมาออก จะเรียกว่าเชื่อมก็ได้นะครับ โดยใช้ ตัวนี้นะฮะ เชื่อม วงจรเข้ากับ แบตเตอรี่ไอออน ลิเธียมไอออนนะครับ แรงไปนะครับ สองอันก็ติดแล้วนะครับอยู่ ใช้นิกเกิลเนี่ย ช็อตเข้าไปนะฮะ อาร์คนะฮะอาร์คตัวนี้ก่อน นี่ก็อยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ นิกเกิลตัวนี้นะครับ พาดมาที่ขั้วลบ อีกอันหนึ่ง ตัดด้วยกรรไกร พาดมาอย่างนี้นะฮะ ยาวไป ตัดทิ้งไปเลยครับ เนี่ยพาดมาแบบนี้นะครับ อยู่แล้วครับ ตัวนี้เลยไปตัดทิ้งออกนะ ตัดออกเลย กระจาย ไฟแรง โอเคนะครับตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเรียบร้อยดี เสร็จแล้วเราก็ใช้ ตัวเดิมของมันนะฮะเป็นกระดาษกาวติดไว้อย่างนี้นะฮะ กระดาษกาว เดี๋ยวเรากาวติดอีกที ป้องกันการช็อตนะครับติดอย่างเงี้ย ติด ใช้ เทปใสก็ได้ครับ ถ้าไม่อยู่ก็เทปใสติดไปเลย เทปใสติดตรงนี้ไปเลยนะครับ รอยดี เทปใสเนี่ยฮะติด เพราะว่าเราไม่ซื้อตัวนี้มา เสร็จแล้วเราก็หุ้มด้วยตัวนี้อีกทีนึง นะครับหุ้ม หุ้มให้เหมือนเดิมนะครับ
ตอนแกะ
เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ งั้นตอนวางก็วางไอ้ตรงนี้นะครับให้วางให้เหมือนเดิม เข้าล็อกเหมือนเดิมครับ มันจะเข้าล็อกแบบนี้นะก่อนอื่นเราใส่วงจรนี้ก่อน นะครับใส่เข้าไปเสียบเข้าไป นี่ฮะ อันนี้อย่าลืมเสียบนี่นะครับ เสียบนี้ไปก่อนเห็นไหมครับ ด้านบนคือด้านนี้ มือมันใหญ่ แค่นี้นะครับ แค่นี้แหละ เสร็จแล้วก็ใส่ เหมือนเดิม ทางนี้ นี่นะครับ จะมีน็อตอยู่สามตัวด้วยกัน สามตัวนะครับตัวนี้ หกเหลี่ยมขนาดเล็ก บางคนยังใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ hohem รุ่นนี้อยู่ แต่บางคนก็ไม่ได้ใช้ไปแล้วนะครับเพราะว่า รุ่นนี้ก็นานพอสมควร สิ่งที่ มันเสื่อมง่ายก็คือเรื่องแบต นะครับถ้าสังเกตเรื่องแบต แบตก็จะเสื่อมง่าย นะครับ จริงตัวนี้วัดแล้วโวลต์ก็โอเคนะฮะยังอยู่ดี นะครับยังอยู่ดี หลังจากนั้นแล้วนะครับ ใส่ยังไงต่อเอ่ย เราก็ประกบ ประกบอย่างนี้นะฮะ แต่ก่อนอื่นเราต้องใส่นี่ก่อนนะครับเนี่ยใส่สายเนี่ย เข้าไป วิธีสังเกตใส่นะครับ ก็คือ ไอตัว นี่นะฮะตัวที่มองเห็นเล็กๆนะฮะเป็นร่องๆอย่างนี้นะครับจะอยู่ด้านบน เห็นไหมครับ ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ เราต้องเสียบก่อนนะครับ เสียบเข้ากับวงจรเนี่ยเสียบเข้าไปแค่นี้นะฮะไม่ต้องไปกดเนี่ยแค่นี้เอง เสร็จแล้วก็ ตรงนี้ก็ ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ อย่างนี้นะฮะ ไอ้ตัวนี้ก็ มันจะดันนิดหนึ่งนะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ นี่ต้องให้เข้าไปเลยครับ เราไม่ เรา โอเคครับ เข้าไปให้ตรงๆนี้นะฮะ เข้าไปตรงแล้วทำไงก็กดลงไปมันจะดังแก๊ก เนี่ยเห็นไหม มันมีล็อกของมันอยู่ นะฮะเป็นล็อก มันจะสนิท นะครับที่ไม่สนิทเพราะเราจะไปง้างมันนะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อน เกะกะ นะครับตัวชาร์จและตัวเอา ดี ซี output ด้วย อ่าทีนี้ มันจะมีข้างในอยู่นะฮะ ปึ๊บ ตรงนี้นะตรงง้าง เราก็อันนี้น็อตตัวยาวนะฮะสองตัว หมุนเข้าไป อันนี้ผมไม่อยากจะเปิดตรงนี้เยอะนะครับเดี๋ยวมัน อีกตัวหนึ่ง ใช้หกเหลี่ยม นะครับ ใส่เข้าไป หกเหลี่ยมนี้ไม่มีด้ามนะครับมันก็เลยหมุนช้าหน่อย หกเหลี่ยมปกตินะฮะ เรียกหกเหลี่ยมมันก็ดีอย่างที่ว่ามันเสียยาก เหลี่ยมมันเสียยาก นะครับตรงนี้ก็เราก็อัดเข้าไป นะครับให้มันเดิมกาวก็มันอยู่แล้วนะกาวเดิม นะครับ อ่าทีนี้ทำไงต่อ ตัวนี้ฮะปุ่ม ปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาก็ใส่เข้าไป ปุ่มโยกฮะมันคล้ายๆเมาส์แหละ ต้องดูให้ดีนะฮะมันเป็นเหลี่ยมของมัน นี่นะยกซ้ายขวาอย่างนี้นะฮะ อ้าวต่อไปก็ เป็นเกลียวปล่อยตรงนี้สองตัว นะครับ ตรงนี้ยังไม่สนิท ต้องกดนิดนึง เป็นหกเหลี่ยมเช่นเดียวกัน นี่เป็นเกลียวปล่อยนะครับ ตัวหนึ่ง ดีนะเกลียว หกเหลี่ยมเล็กตัวนี้มี แม่แม่เหล็กอยู่ในตัวด้วยนะมันก็เลยติด โอเคครับ นี่เรียบร้อย ก็ตึงดี นะครับ ต่อไป อันนี้ก็ใส่นะยังมีกาวอยู่ก็ใส่ไว้ให้เหมือนเดิม เนี่ยมันจะปิดก็ดูสวยงามขึ้นกว่าเดิม จะปิดงี้นะฮะ อันนี้อย่าให้หล่นหายนะหล่นหายแล้วหมดสวยเลยครับ หมดงามเลย ใส่ขาไปก่อน ป้องกันไม่ให้มันหล่นหาย ตรงนี้ ดูให้ดีนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ให้ถูกนะครับ จริงมันก็ใส่ไม่ยากนะฮะมันเป็นร่องของมันเป็นรอยของมันอยู่ อ้าว อันเล็กเนี่ยอยู่ด้านล่างอันเล็กก็จะอยู่ด้านล่าง นะครับ ใส่อันเล็กก่อน นี่นะครับอันเล็กอยู่แล้วเห็นไหมครับ ใส่เข้าไปแค่นี้เองนะ อันใหญ่อยู่ด้านบนไอเนี้ยตัวสั่งไปยังแกนนะให้แกนทำการ หมุน นี่ เองนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ ตามนี้เลยเป๊ะเลยครับ พอดีหกเหลี่ยมมันไม่มีด้ามนะ มันก็เลยจับยากนิดนึง เดี๋ยวก็ใส่ให้ครบก่อนค่อยหมุนให้แน่น ทำนี้ให้แน่นก่อน มันอาจจะเป็นรอยบ้างนะครับตอนที่เราแกะ ก็ยังว่าแหละครับของมันใช้มา มาเยอะพอสมควรนะครับอย่างเงี้ยเป็นรอยตอนเราแกะ ก็ไม่มีปัญหาเลยนะฮะเพราะว่าเราเอาไว้ทำงานเราไม่ได้ไปไว้โชว์ หรือว่าเอาไปขายต่อ ครับเราก็ยังใช้ได้ เพราะพวกนี้ขายต่อไม่ได้แล้วครับก็ใช้จนกว่าจะมันจะพังไป เพราะว่ามีรุ่นใหม่ๆมาที่ มีความสามารถ ดีกว่านี้นะครับ hohem ตัวนี้สามารถต่อต่อบลูทูธ นะฮะแล้วก็มีโปรแกรม hohem เพื่อถ่ายทำวิดีโอ แบบ หลายอย่างนะทั้งภาพถ่ายภาพนิ่งได้หมดเลยนะครับในการสั่งงานจากตัว hohem ตัวนี้นะครับ อย่างเงี้ย นะครับ ทีนี้เราลองเปิดดูแต่การเปิดเนี่ย เนี่ยต้องใส่โทรศัพท์ ลงไปโทรศัพท์ตัวไหนใส่ได้บ้าง ครับอันนี้หลังจากเราเปลี่ยนแบตแล้วนะครับมันก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ เห็นไหมฮะแต่เราก็ต้องพิสูจน์ต่อไปนะครับว่า แบตที่เราเปลี่ยนไปเนี้ยนะครับมันจะใช้ทนหรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ทนก็ต้อง เปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ยกระพริบนี้ก็คือสามารถที่จะใช้ได้นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นการสั่นผมยกไปยกมา อ่าก็โอเคนะครับเราเปลี่ยนแบตเดี๋ยวเราจะชาร์จแบตให้เต็มเพราะว่าแบตยังไม่เต็มโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจเจ Free Time ด้วยนะครับสวัสดีครับ